เขาจะล้างผลาญ ใช้คำนี้ได้เลย นะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวทุกคน เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ลูก ตั้งแต่ลูกได้ดีพูดง่ายๆตั้งแต่นางบีได้ดีอานตี้ได้ดีเขาจะเป็นแบบนี้ ตั้งแต่ลูกลืมตาอ้าปากช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเขาจะเป็นแบบนี้ อืมไม่ได้ว่าบ้าร้ายให้เขาให้คนมองเขาไม่ดีข้อดีเขามีแต่ถ้าเขาได้กินเขาจะเป็นแบบนี้ เขางอนอะไรคะงอนไม่ให้ทำห้องน้ำในสวน ซึ่งทำทำไมห้องน้ำในบนบ้านน่ะแทบจะไม่ล้างเลย
เหตุผลหลักๆก็คือ
กอดไปทั้งสองคนขอบคุณนะคะคุณนุ่น
เหตุผลหลักๆก็คืออันตี้ไม่ให้ทำห้องน้ำค่ะ วันนั้นอันตี้ให้เงินไปจำนวนสิบใบเทาหนึ่งหมื่นบาทแล้วมันพูดได้ใช่ปะเออให้ไปค่ะเป็นเงินเดือนของเขาแต่อันตี้อ่ะก็คืออยากให้พ่อให้แม่เก็บไว้
ไม่ใช่ว่าเงินเดือนเพิ่งให้นะ เป็นเงินอาทิตย์ดีกว่าอ้วนไม่ใช่เงินเดือน
เอออันตี้อ่ะอยากให้เก็บไว้เช่นพ่อกับแม่จะซื้อหมากซื้อพลูซื้ออะไรเข้าตู้เย็นซื้อผลไม้แล้วก็ไปซื้ออะไรก็ได้แบบเอาไว้กินนมนมไว้ในตู้เย็นอันตี้อยากคิดไว้แบบนี้อันตี้อยากให้เก็บไว้แบบนี้ค่ะก็คือหนึ่งห้องน้ำข้างล่างมันไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าฝนตกอ่ะมันก็ลงเข้าลงมาเข้าไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเปียกอยู่แล้วห้องน้ำข้างบนเราก็ต่อให้แบบเรียบร้อยสะดวกสบายแล้วค่ะทุกคนโดยที่ไม่ได้ลำบากเลยเดินเข้าก็ไม่ต้องเปียกฝนค่ะก็คือต่อเติมให้อยู่แบบอย่างสะดวกสบายไม่อยากให้ทำข้างล่าง เออประมาณนี้แล้วทีนี้เขาก็เลยไม่พอใจเขาไปสั่งของโดยที่ไม่ได้บอกทุกคนเลย
พ่อก็ไม่รู้
วันนั้นมาส่งของหนูก็เลยเฮ้ยตากับยายจะทำอะไรหรือเปล่าทำไมเห็นรถพวกวัสดุก่อสร้างมาส่งอันตี้ก็เลยไปถามสรุปเขาก็เลยบอกว่าเขาจะทำห้องน้ำไว้รับแขก แล้วแขกมาน่ะไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้หรอเพราะว่าห้องน้ำข้างในบ้านอ่ะมันเป็นห้องน้ำเหมือนข้างนอกอยู่แล้วมันขึ้นบันไดไปก็เข้าได้แล้ว
ขึ้นบันไดสามขั้น
ไม่ได้เข้าในตัวบ้านค่ะ
ไม่ได้เข้าในตัวบ้านอยู่หลังบ้านนั้นอยู่หลังบ้านพวกเราก็ทำบันไดให้หลังบ้าน
ก็เลยอยากให้เก็บเงินส่วนนั้นอ่ะเอาไว้ใช้เธออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่พอใจส่วนตรงนั้นค่ะก็เลย เออไม่พอใจก็เลยแบบไปโวยวายให้ตาตาก็เลยได้ไปกรุงเทพอืมแล้วพอตาไปก็ อืมจะเอาข้าวไปขาย
เอาไปขายหรือยังไม่ใช่เอาไปขายแล้วเหรอ
ที่รู้อ่ะยายแป๊ดอะไปเก็บพริก แล้วทีนี้เขาก็เลยกระซุบกระซิบบอกแม่ แม่ก็หวังดีกลัวข้าวจะหมด แม่ก็เลยมาบอกว่าเขาเอาข้าวไปขายแล้วก็ไปสี่สีถุงปุ๋ยไม่รู้จะเอาไปแจกใครก็ไม่รู้
ใช่ก็ปล่อยหมดก็ช่างปล่อย
ให้ให้ตาทองสาวอ่ะ
อืม
ใส่รถอีแท็กไปแต่ว่าน่าจะแอบพวกหนูไป โดยที่ไม่ได้ผ่านตรงเนี้ยถ้าผ่านตรงนี้พวกหนูจะรู้
อืม
อืมไอวามันก็เลยไปพูดว่าเออตายายให้เอาข้าวไปขาย
อืม ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ให้เขาขายไปหมดก็ให้เขาซื้อกินไป อ่ะก็แค่นั้น อืม ให้เขาทำเขาทำเขาพูดแบบนี้เขาทำแบบนี้ตลอดเขาทำเขาไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเป็นเขาเป็นแบบนี้ตลอดนะซึ่งเขาจะประชดลูกประชดผัวแบบนี้ตลอดการกระทำของเขา นะคะเขาจะเป็นแบบนี้นิสัยของเขาจะเป็นแบบนี้นี่แหละธาตุแท้ของเขา จริงทุกคน
หนูหนูว่าไม่ค่อยอยากให้อานตี้อะไปยุ่งเลยนะคะทุกคนเพราะว่า
ไม่ยุ่งพี่ก็ไม่ได้ยุ่ง
เพราะว่าถ้ากลับกลายอานตี้อะอยู่ใกล้แล้วไปยุ่งอะกลับกลายว่าเขาอะจะ
ผิด
จะผิดแล้วก็จะจะด่าอานตี้จะไม่ชอบขี้หน้าจะเกลียดขี้หน้าหนูเข้าใจว่าเป็นพ่อแม่กันแต่ว่าเอ้ยเป็นแม่กันแต่ว่าหนูไม่ค่อยอยากให้แกไปยุ่งค่ะผลสุดท้ายอะถ้าอานตี้ไปพูดไปบอกสรุปอานตี้อะจะเป็นคนผิดแบบเต็มประตูเลยอะอย่างเงี้ย
เราเราอะผิด เขาเป็นแบบนี้จริง เต็ม
ก็เลยไม่ค่อยอยากให้ไปยุ่งเท่าไหร่อืม
ใช่แล้วเขาไปพูดในหมู่บ้านเขาไปพูดเขาไปว่าลูกว่าร้ายลูก